ร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
ขยันเป่าได้ตอบ
นุ่นฝั่งซ้ายเขาเรียกมึงนุ่น
เขา ไม่ต้องไปผลักน้อง
ตั้งฝั่งนู้นฝั่งนู้น
หัวหน้านี่เขามาสร้างสวนสนุกอะไรเป็นพวกแนววะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สร้างเพิ่มมาเนี่ย
กูช่วยมึงอยู่เนี่ย
ระวังระวัง
มึงก็ยกสิขอบคุณอันนี้ขอบคุณแม่
โอ้ ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลทุกท่านเลย
พี่อรัญญา
ขอบคุณครับ
สอนสิงก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าม้าขาวตัวนี้เนี่ยจะใช่พระบิดาอรัญญาจริงๆหรือเปล่า
พี่ก็อยากรู้แต่ว่าคนที่ใช้ไปเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่า
ก็คงต้องได้แหละพี่ยาค่ะเสด็จพี่ มีแค่ทางเดียว
แล้วสอนสิงห์บอกรูปร่างเหมือนคนบ้าจะเอาพานทองมาได้ยังไงอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะพี่ยาค่ะ
ทำไมไม่กูสอนรามไปหาล่ะพานทองไปเอามาก็ได้
จะไปหาได้ไงที่ผ่านมา20 กว่าคืนก็ไม่ได้ใช้มัน
ไม่ได้ใช้ไปไม่ได้ นู่นฝั่งขวาด้วย
ขอบคุณนะคะ
ฝั่งขวาฝั่งขวา
ทีนี้ไม่ทิ้งกระเป๋าเลย
โอ้โห
เฮ้ยโทรไปรับสายกูด้วยนะสอน
ไปกับพระหรือเปล่ามาเห็น
เอาที่อยู่มารอกูตั้งแต่ตี 4จะอยู่ทำไมป่านเนี้ยไปเมื่อไหร่
ผมไม่เห็นอะไรเมื่อเย็นนี้ไม่เห็นของดีๆเขากั้นเชือกอยู่ตรงนู้นโดนพระลงบันไดมาคนวิ่งกูพระบอกว่ากี่คนมา พระตกใจ
เขาว่าหลวงพ่อกลับไปต่อสินกันนะ
หลวงพ่อไม่กล้าลงบันไดเมื่อเย็น
สีกาวิ่งเฉียวเข้าแล้ว ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณแม่ๆจากเมืองการบุรีให้น้องมาด้วยนะ
เมืองอะไรนะ
เมืองการ
ให้อะไรมาวะ
ครับขอบคุณครับ อ๋อ ดูดีแบงค์อะไรรู้20 บาทเลย โอ้โห ผมจะไม่ใช้จะเอาขึ้นหิ้งไว้เลย ขอบคุณสอนรามสอนทองให้รางวัล
ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั้มนะครับสอนทอง
ขอบคุณนะครับ
ครับ
พูดแล้วเพิ่มไป300เลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ให้ได้ให้รวย
ครับ
คุณจะได้พานทองหรือเปล่า
สอนรามสอนรามรางวัล ครับ
ฮะ
น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ฮะ เออ ขอลาสักครู่นะครับขอลาสักครู่
ขอบคุณครับ ฝากไปด้วยนะครับวันที่ 27 เมษายนนี้นะครับคอนเสิร์ต
ครับ
เพชรกับเพชรนะครับที่สนามกีฬาบ้านเก่าอำเภอพานทองนะครับก็ไปให้กำลังใจ พี่ศรรามกันเยอะๆนะครับ
ครับก็ฝาก
งานเริ่ม 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเข้าชมฟรีนะครับ
ครับ ก็ฝากติดตามสอบถามและฝากงานลุงป๊อกไว้ด้วยนะครับ4 โมงทอดผ้าโอ้
เฮ้ย